สวัสดีครับผมบาวุฒินุสดุงครับ มาพี่น้องค่ำคืนนี้ ก็ พอกันกับ บรรยากาศ ยามค่ำคืน อีกทริปหนึ่ง ก็เริ่มจะ เริ่มจะที่จะเฮ็ดวิดีโอ อัปโหลดลงช่อง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งกันบ้าง แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะ เข้าฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นคลิป test คือสั้นตอกให้พี่น้องได้เบิ่งนำแล้วก็ test ตอกไปในตัวนำ พยายามเจาะไม้อยู่พี่น้องไม้ก็จะเป็นไม้เก่าๆแหละแต่เพียงแต่ว่า มันห่างหาย จากการล่ามา พอสมควรแหละ แต่ก็ยังบ่ทันได้เปิด เต็มฤดูหรอกเพราะว่าทางสแกวยังบ่ทันได้เกี่ยวเขาครับ ส่วนมากไม้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ไม้ป่าหญ้าเลยพี่น้อง ป่าหญ้าขนป่าหญ้าหวายแน่แล้วแต่หมองใดที่แห้งแล้ว ก็ลองเบิ่งทำขึ้นนี่ก็ ยังยังยังพอกันกับ ป่าหญ้าขนอยู่ เหมือนเดิม ตรงนี้มีเทศตอก สองคูสามก็อีกหนึ่งขาง ก็มีมีตอกตอก ตอกติวสองคูเป็น limited คู่หนึ่งน้องอาร์มทรงน้องอาร์มเป็น limited คู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคู่ที่สาม น้องอาร์มทรงกลับมาอ่าอยาก ให้วุฒวุฒเอาอ่อนลงลงกว่าเก่าจักหน่อยหนึ่งก็ส่งมา modify แล้วก็เปลี่ยนจาก ล็อกดามแบบ แบบที่ใส่ท่อหดล็อกก็เป็นเป็นเป็นแบบได้ล็อกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง แล้วก็ตอกโทน น้ำก็ส่งมา renovate ใหม่ ให้ มันอ่อนลงจักหน่อยหนึ่งเบาไอ้ไอ้วุฒิว่าท่าน จัดให้ครับ ผู้ใดมักอ่อนมักแข็งก็ request กันเข้ามา แต่ส่วนมากผมจะเฮ็ดออกไปโทนสีกลางๆจักหน่อยหนึ่ง ก็บ่อ่อนหลายบ่แข็งหลาย แต่ถ้าผู้ใดมักอ่อนอีหลีก็ต้อง request ส่วนตัวมาว่าผมขออ่อนๆหน่อยจักหน่อยหนึ่ง ก็มันจะจะได้ง่ายกับ กับผมนำแต่ก็จะได้ถูกใจคนคนใส่นำ ไปพี่น้องครับลุยกันทำขึ้นอีกครับ สองคู่ก็อีกหนึ่งทาง ที่รอดบ่รอดบ่รอดก็ไปเอาไว้มือไม่หาไม้ไม่ มันนี้ก็มีเวลาตอนนี้ออกมาเที่ยงคืนละ ก็ประมาณสักตีสองพอสมควร ก็มองมองไหวประมาณสองหมายไม้นี่ที่ยืนอยู่แล้วก็อีกหมายหนึ่ง โอเคครับผมไปลุยกันครับ อื้อหือ ลองเบิ่งตัวหนูสิล่ะ ปะติโท หาหมองก่อนพี่น้อง โอ้ จะกระโดดเอาตอกพี่น้อง <laughs> คือหมู่มันข่อยดึงตอกขึ้นบ่ทันนะ จะกระโดดเอาตอกครับ ถ้ามันขั่วใดนี่บ่อยากจะสืบถ้าโตขนาดนี้นะ น่าจะมุนปันห่ำ เอ้ย คือสิเทได้แค่คู่เดียวพี่น้อง หาไม้บ่ได้ครับ เปิดตัวหนูขึ้นใหญ่คักแต่ อันนี้เป็นตอกของ น้าสมควรครับ ตอกของน้าสมควรไปชลบุรีครับคนนี้ เป็นตอกติว แป๊บนึงนะพี่น้องเดี๋ยวขอจัดการกันค่อยเบิ่งครับ โอ้โหตัวหนูตัวใหญ่เติบไปพี่น้องตัวนี้ เป่ากระหม่อมเลยพี่น้อง ตัดเส้นประสาทเลย โอ้แต่หนูตัวนี้ใหญ่แห้ง ลุยมากระหน่ำเลยไหม เฮ้ยผมย่างหาหมายอยู่ โดนเติบพี่น้อง ใหญ่มาเป็นหมายที่สอง ก็หญ้ามันก็สวยนะแต่มันแบบ หนูว่าท่านร่วมอ่ะ ยังไปน้ำแช่แช่เนี่ยก็ว่าแบบเออสิ กลับทางนี้พอดี ได้ยินเสียงแต้มแต้มแต้มนั่นแหละคิดว่าบกบกับหนูสองอย่าง ก็ได้ ขยับลงเข้าไปสั่นเบิ่ง สั่นอยู่บ่โดนดอกพี่น้อง ที่แรกว่าได้เปิดบ่ได้เปิดท้ายด้วยซ้ำเพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงบ่รู้ว่ามันมันมันแม่นหนูหรือมันกบ ก็เลยลองปิดปิดไฟไว้ก่อน เวลาเขามาเขามาแบบอื้อหือจะถึงอยู่แล้ว ตัดสินใจคิดยังไงวะ ถ้าเปิดก็คือแบบวัดใจเลยอะว่า เขาคือเขาบ่เขาก็คือเตลิดเลยเพราะว่า จากที่ว่ามันมืดๆแล้วเปิดแฟลชตอนนั้นน่ะทั้งทั้งที่หนูเขามาแล้วอะจังใดก็ตื่นพอเปิดแฟลชปุ๊บ บ่ตื่นเลยพี่น้องแต่ขยับตอกสะดุ้งเลย สะดุ้งนี่บ่แม่นสะดุ้งเขาเด้ สะดุ้งถอยไปตั้งหลักอยู่สัก นิดนึงอ่ะแหละ แต่ก็ยังบ่ทันหนีเด้ ขยับต่ออีกสักพักหนึ่งหมอก็ชั่งใจเว้ยสิเขาดีบ่เขาดี ผมก็เลยแบบเขย่าแบบลองลองลองมึงลองที่ว่ามันจะเข่า บ่คือว่ามันจะวัดใจกันนะแต่บ่เข่าก็คือบ่ได้เลยตัวนี้ไงผมก็กะว่า เอาคือว่าเอาเอาเอาคลิปไปเลย โอ้ยว่าเข่าจน มันจะคั่วเอาตอกอยู่แล้วพี่น้องผมสั้นน่ะ ยกตอกขึ้นมาพอดีที่คิดว่ามันจะบ่มาถึงตอกปานนี้ ตอกติวครับ น่าสมควร ไปชลบุรีครับคู่นี้ อือหือแต่ตัวนี้ข่อยยอมเลยว่ามันเข่าจำอีหลี จำอีหลี จำแบบจะขั่วบ่บ่ค่อย บ่ค่อยเจอบันไหนที่หนูใหญ่ขนาดนี้จะเข้ามาขั่วตอกนะ นอกจากเป็นหนูแบบหนูน้อยๆอืม เอา ก็ถือว่ามื้อนี้ตามจริงอ่ะ เอ่อ ตั้งใจสิมาเทศทั้งเบิดที่ที่คุยไว้ก่อนหน้านี้แหละครับ ทั้งเบิดสามคู แต่เนื่องด้วยที่ว่า ออกมาดึกนั่นแหละพี่น้องออกมาดึกออกมาเที่ยงคืน แต่กะว่าเจ้าของจะสั้นแค่ถึงตีสองเพราะว่ามืออื่นมืออื่นให้งานเสาร์ ก็ได้แค่คู่เดียว คู่ของ ไอ้ตอกติวของน้าสมควรแล้วก็ limited ของน้องเอ็มคงต้อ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 งเลื่อนไป test มืออื่นหรือหรือหรือมือใดที่พร้อมครับ ก็นัดน้องเอ็มไว้ไม่ใช่น้องเอ็ม น้องอาร์ม โคราชครับ ที่ เอาตอกมา โม่ให้มันอ่อนลงจักหน่อยหนึ่งอ่าแล้วก็ ทั้งตอกโทนทั้งตอกตอกเอ่อ limited นำก็น้องเอ็มก็ request ด้ามจับเป็นเป็นแบบ เป็นแบบผูกได้ ยึดนะนะไอ้ยึดยึดสองสองข้างมันเป็นผูกได้ ก็ถือว่า โอเคครับก็ตอกหน้าสมควรกับผ่านแล้ว จำอีหลีนี่ผมผมบ่ได้ผมบ่ได้ว่านั่นเด้แต่จำอีหลีอันนี้ เป็น limited ของน้องเอ็มครับ request แบบนี้น้องเอ็มบอกว่าเอ้ยไม่ใช่น้องเอ็มก็จะไปน้องเอ็มอยู่เรื่อยเลย ไอ้น้องอาร์มบอกว่า มันพอได้พลิกแพลงเอาอะนะ ปกติมันจะเป็นลายที่ผมเลือกไว้บ่เอ่อ ที่ว่าลายนี่มันว่าเสียงดีแล้วแต่ก็แล้วแต่คนสอบครับถ้าผู้ใดสอบลายที่ผมเลือกไว้ก็ก็โอเคแต่ผู้ใดสอบ ผ่านหูตัวเองเราเลือกเลือกลายเลือก อันนี้คือผมเลือกไว้ให้เหมือนกันนะแต่แต่น้องอาร์มแกบอกว่าบางทีมันอาจจะพลิกแพลงได้ พลิกแพลงไปไปสั้นลายนู่นลายนี่ หรือลายใดก็ได้มันมันมันบ่ได้ล็อกตายโตก็ ก็ยังคงไว้ใน pattern ที่ยังเป็นลาย limited อยู่ครับพี่น้อง ก็ยังเหลือแต่ เก็บรายละเอียดเขียนซื้อส่วนไอ้เขาเขาเขาเสร็จแล้วครับ เขาเสร็จแล้วกับประมาณนี้ ของโฟกัสกับประมาณนี้ครับ โอเค อาร์ม request แบบนี้ก็จัดให้ครับผม นี่ครับนี่เป็นเสียง limited แทบจะแยกกันไม่ออกดอกพี่น้องโอเคครับอันนี้ก็เป็น limited แล้วก็มีตอกโทน ตอกโทนของ เอ่อน้องอาร์มเหมือนกัน ส่งมาบอกว่าไอ้วุฒขออ่อนกว่านี้จักหน่อยหนึ่งโอเคครับ จัดให้ครับ ก็ คู่นี้ ก็ ดีดให้ไหมดีดไหมเขาไหม หรือยังไม่หมด ของเก่าอาจจะ มีชำรุดนิดนึงตรงตรงหูหอยตรงนี้พอดีก่อนหน้านั้นคือ ส่งไปให้น้องอาร์มเราบอกว่าน้องอาร์มบอกว่าหูหอยมันขาดเดี๋ยวพอดีส่งมาแกงานนะ ก็สรุป ไม่นี่ก็คือเทสเทสครูของพี สมควร ไปก่อนตัวหนึ่งก็ตัวนี้เวลา ก็ตีสองพอดีเป๊ะพี่น้องกลับบ้านนอนก็ ครูลิมิเต็ดคู่นี้เนาะ ไออาร์มบอกว่าพี่วุฒิอยากเบิ่งคลิปอ่าเฮ็ดคลิปให้น้ำแน่โอเคถ้าน้องบอซีเรียสที่ที่จะรอได้ก็ เดี๋ยวก็จะพยายามหาไม้ให้ ก็พยายามสั่น ผมก็ไปสั่น เทตอก อยากใจก็อยากเทศให้มันได้ทุกคู่นะครับแต่บางบางทีมันไม่มีหมายก็ นาๆท่านใดรีบก็เอาไปใส่ก่อน อย่า ไปกังวลกับเรื่องคลิปวิดีโอมากมาย แต่ผมก็บ่ได้ว่าจะบายเบียงที่จะเทศดอกแต่ถ้ามันมีหมายก็อยากอยากไปเทศให้เพราะว่าที่จะไปเทศ ส่วนหนึ่งผมก็ได้ได้ได้หนูกลับมากินน้ำ ส่วนหนึ่งก็ มีคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ อ่าเจ้าของตอกก็จะได้สบายใจ ประมาณนี้ก็คือว่าไปทีนึงมันได้ถึงสามเด้ง ผมบอกขี่ข้านจะไปดอกถ้ามันถ้ามันมีหมายแต่ที่บ่ได้ไปให้คือว่าหมายมันหาบ่มี หน้ามันก็ยังบ่ทันแห้งดีก็ ขอความเห็นอกเห็นใจกับนานาท่านใดที่ยังพ่อแบบ มั่นใจในในในตอก แล้วบ่ต้องบ่ต้องเทศก็ ขอบคุณหลายๆมันก็ง่ายผมนำแต่ถ้ามีไม้ก็อยากจะไปเทศให้เพื่อความสบายใจ โอเคครับผมก็มื้อนี้ก็คือสิรำลาไปกับผลงานหนูตัวเดียวดิพี่น้อง ตัวนี้ผม มันได้อยู่นะพี่น้องตัวนี้เจ็ดขีดบนาขาด ถ้าดูจากหางมันทอดามตอกนะ เจ็ดขีดนี่แหละ เจ็ดไปหาแปดขีดเนี่ยบ่ขาดดอกพี่น้อง ง่ายเติบ ยิ่งจมธรณีเลย โอเคครับผม แค่เบาซื่อๆนี่ก็ลงเลยมาสิบเอ็ดนาทีเลยพี่น้อง <laughs> เอาหนูตัวเดียว ผมฝอยสามารถฝอยได้ประมาณครึ่งชั่วโมงคนละ <laughs> อย่าว่ากันครับพี่น้องว่าหนูมีหน่อย <laughs> ผมก็อยากคุยกับพี่น้องไปสั่นอ่ะโอเคครับผมแล้วก็เอาไว้พอกันไหมกับกับทีคลิปเทศตอกไอ ของน้องอาร์มเนี่ยโคราช เป็นลิมิเต็ดครูที่เอามาแก้งานแล้วก็ตอกโทนหนึ่งครูขอหยัดหาไม้ก็ไม่น้อง ตัวนี้ก็ มืดแปดด้าน <laughs> จักจะไปไม้ใด <laughs> ครับผมสวัสดีครับลำลาไปแล้วครับสายลาทุกคน ไว้พอกันไหมทริปหน้าครับผม